สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาทานอาหารร้านคลังนาครับ ร้านคลังนา อยู่ด้านในนู้นนะฮะ คลังนา เข้าอยู่ทางนี้ฮะทางเข้า นี่ครับโอ้มีหอพักด้วย มีหอพัก มีหอพักสองชั้น นี่ครับ แล้วเราต้องเข้าทางนี้เราเข้าผิดเมื่อกี้เราเข้าผิดเข้าเข้าทางนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เดินตรงไปทางนู้นนะฮะนี่ฮะคลังนาครับ คลังนา ลูกค้าเยอะมากนะครับรถจอด รถจอดนี่เป็นร้อยคัน รถจอดเป็นร้อยคันเลยอะ ลูกค้าเยอะมากเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ แน่นตลอด เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อ มีมีมีที่นั่งทานอยู่ด้านนี้ด้วยนะฮะมีที่นั่งทานกว้างใหญ่มากเลยด้านนี้ ด้านนู้นก็มีที่นั่งทานเหมือนกัน ไม่รู้แล้วเราจะนั่งทานตรงไหนกันดีเดี๋ยวดูก่อนไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ลูกค้าเยอะมากคลังนาปลาข้าวคลังนาปลาข้าวนะครับ นี่ครับ คลังนาปลาข้าว งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับวันนี้วันนี้วันเข้าพรรษาดูนะครับวิวสวยงามครับ บรรยากาศดูครับเนี่ย อันนี้นาข้าวนะนาข้าวยังไม่กำลังปลูกข้าวอยู่ข้าวยังไม่ไม่นี่มีร้านอาหารมีน้ำ มีอาหารข้างนอกข้าวเกรียบก็มี ไอศครีมก็มี ยาดองก็มีแต่วันนี้ไม่งดจำหน่าย วันนี้งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะแต่มียาดอง นี่ครับ ด้านในคนเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้ทานหรือเปล่า คนเยอะมากเลย หาโต๊ะนั่งก่อน เดี๋ยวมีคนจัดเข้าไปหาโต๊ะนั่งก่อน จะเจอไหมเนี่ย มีร่มบริการด้วยมีร่มบริการด้วย อันนี้สุ่มนะฮะอันนี้เกวียนครับเกวียน เกวียนเทียมควายนะครับเกวียนเห็นไหมครับมีสุ่ม มีน้ำมันนะมันน้ำมัน น้ำมันครับ โอ้มีทางเข้าด้านนี้ด้วย ทางเข้าด้านนี้ก็มีอ๋อแต่มีมิที่จอดนะฮะเดินเข้าทางนี้นี่ครับ มีลานให้เดินเล่นถ่ายรูปสวยๆนี่นี่ป่าอ้อยครับอันนี้ป่าอ้อย ป่าอ้อยครับ บรรยากาศดีมากเลย เย็นๆแดดร่มลมตกนี่มากินอร่อยเลยครับ มาทานกันอร่อยเลย เข้าทางด้านนี้ก็ได้นะครับ
ขออนุญาตเรียกคิวนะฮะคุณอุ้ยเจ็ดท่านครับ คุณอุ้ยเจ็ดท่านครับ
นี่ครับโอ้ลูกค้ามาแล้วครับ บรรยากาศดีมากเลยต้นสวยงาม ตะการตา โอ้น้ำ น้ำเขียวกระจีนะน้ำเขียวกระจี ดูสิครับมีนกด้วย น้ำเขียวกระจีมีปลาด้วยมีนกด้วย นกอยู่ในสระ นี่นี่ครับลูกค้าแน่นมากเลยครับเดี๋ยวต้องขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปทานก่อนนะอันนี้จุดรอผัวนะครับอันนี้เป็นจุดรอผัวครับ จุดรอชู้ไม่มีมีแต่จุดรอผัว โอ้ลูกค้าเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปอ๋ออาหารยังไม่มานี่โต๊ะนี้ครับโต๊ะนี้ โต๊ะนี้ครับเดี๋ยวเรานั่งทานโต๊ะนี้
ขออนุญาตเรียกคิวคุณเอฟห้าท่านครับคุณเอฟห้าท่านครับ
หกคน ห้าท่านห้าท่าน เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ